วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรนะ แต่จะมาคุย topic ที่คนพูดก่อนหน้านี้เยอะมากๆเลย นั่นก็คือคาร์ซีท อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่ได้มาวิเคราะห์กฎหมาย เป็นความคิดเห็นจากคนที่ทั้งขับรถและก็มอเตอร์ไซค์ด้วย ซึ่งตัวน้องโบชาเองเนี่ยมามีก็มีคาร์ซีทให้เขานะ เพราะเวลาอยู่พัทยาเนี่ยก็ต้องนั่งรถยนต์ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคาร์ซีทเนี่ยมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอจำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่า ในมุมมองของมามีนะคะ ถามกลับเลยดีกว่าว่า แล้วเข็มขัดนิรภัยน่ะสำคัญสำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่า แล้วเข็มขัดนิรภัยน่ะ มีไว้เพื่ออะไร เข็มขัดนิรภัยนะคะ มีไม่ให้ตัวเราหลุดลอยออกไปนอกรถ หรือว่ากระเด้งกระดอนอยู่ในรถเหมือนลูกบอล ดังนั้นคาร์ซีทสำหรับเด็กๆก็มีประโยชน์แบบเดียวกัน แล้วทำไมเด็กๆถึงคาด seat belt ไม่ได้ใช่ไหมคะ ลองนึกภาพเด็กตัวเล็กๆอย่างเด็กทารกหรือเด็กอย่างน้องโบชานะคะ อาจจะคาด seat belt ไม่ได้เลย ตัวจะหลุดออกมาตลอดเวลา ส่วนเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ อาจจะคาดสาย seat belt ได้แต่สาย seat belt ยังอยู่ที่คอ ซึ่งเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ แรงกดหรือแรงกระแทกเนี่ยมันก็จะอยู่ที่คอ ดังนั้นนะคะคาร์ซีทเนี่ยเขาจึงออกแบบมาเพื่อให้เด็กแต่ละช่วงอายุแต่ละช่วงวัยใช้ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีหลายแบบหลายราคานะคะ ตั้งแต่ราคาไม่กี่พันบาทถึงหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ซึ่งบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งช่วงอายุไว้อย่างชัดเจน เชื่อค่ะว่าบางคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วถ้าพ่อแม่คาด seat belt แล้วให้ลูกนั่งตักล่ะ กอดไว้ไม่ได้หรอ ถามว่าทำได้ไหม มันก็ได้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วรถมีการกระชากกระแทก ลูกที่อยู่ข้างหน้าเรา เราจะจับไว้ได้มั่นแค่ไหน ลูกอาจจะหลุดลอยจากมือเราไปก็ได้ หรือถ้าแย่กว่านั้นก็คือตัวเราเนี่ย เอาลูกเนี่ยไปกระแทกเป็นแซนด์วิช ข้างหน้าเป็นเบาะข้างหน้าเป็นคอนโซล ลูกอยู่ตรงกลางจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนตัวแบบนี้นะคะ มองว่าเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คาร์ซีทเนี่ยน้องโบชาชอบนั่งมากๆ ถามว่าทำไมถึงชอบนั่ง เป็นเพราะว่าเขาเป็นเด็กเล็กใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเขานั่งบนเบาะธรรมดาเนี่ย เขาจะมองออกนอกหน้าต่างไม่เห็น แต่การที่นั่งคาร์ซีททำให้เขาตัวสูงขึ้น เขาก็ไม่ต้องยืนไม่ต้องปีนอยู่บนรถทำให้เขาเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างง่ายสบาย และอีกอย่างนะคะ นอกจากความปลอดภัยของเด็กๆแล้วเนี่ย เป็นความปลอดภัยของผู้ใหญ่ที่ขับขี่ด้วย เพราะถ้าเด็กปีนเล่นอยู่ในรถ เกิดหกล้มเกิดเป็นอะไรขึ้นมา เราก็เสียสมาธิ และทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเราเสียสมาธิ อุบัติเหตุบนท้องถนนก็จะเกิดขึ้นง่ายได้เข้าไปอีก ดังนั้นนะคะ แค่เด็กๆมีคาร์ซีทแล้วก็นั่งคาร์ซีทให้ถูกวิธีนะคะ ก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้มากขึ้นเยอะแล้ว ถ้าพูดแบบนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะคะ ว่าคาร์ซีทเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร เพราะเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ว่าทุกคนจะเลือกแบบไหนนะคะ แต่ก็ขอให้ขับขี่กันอย่างปลอดภัยละกัน